นี่อยู่ข้างหลัง
มีคนเห็นหรือยัง
ยังเลย มีแค่พี่เมย์เห็น
อ๋อน้องนิ่งอะ
ลุงหนิงก็ยังไม่เห็น
เหรอ
หมาด้วยเหรอ สวัสด
สวัสดีค่ะ
ีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เม สตอรี่
คนนี้คือพี่เมย์ เมเดย์สตอรี่นะคะ
อันนี้น้องพลอยแม่พีกับค่ะ
อันนี้น้องตอง
อันนี้หมดเลย
น้องตองค่ะ ช่องลูกหลานกอกๆค่ะ
อันนี้น้องนาเดียค่ะ ช่องแม่ดาวกกอกค่ะ
แล้วก็คนนี้
น้องเอ็นอาร์ช่อง Mayday Story ครับ
อ๋อนึกว่าช่องพ่อฟูเดอร์ วันนี้นะคะ ของเนี่ยมาถึงนานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสทำนะคะ วันนี้เนี่ยเด็กๆเขามาหาตั้งแต่เช้าเลยก็เลยโอเค วันนี้ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหน เดี๋ยวมาสอนน้องๆเนี่ย
ทำ
ทำคุกกี้ดีกว่า จะเป็นคุกกี้เนยสดนะคะ เด็กๆเคยทำมาก่อนไหม
ไม่ค่ะเคยทำแต่ขี้ตม
ฮะอะไรนะ
อะไรนะคุกกี้อะไรนะ
คุกกี้ ขี้ตม
คุกกี้ขี้ตม ก็คือเอาทำยังไงอะคุกกี้ขี้ตม
อร่อยไหม
เอาดินไปใส่น้ำแล้วเราก็ปั้น
แล้วก็ปั้นแล้วก็เอาไปตากแดด
แล้วก็ เอาไปวาง แบบถุงหรืออะไรต่างแล้วก็เอาไปตากแดดไว้
แล้วก็โรย
แล้วก็โรยเอาดินมาโรยให้มันเป็นผ้ง
โอ ผงดินนี่โรยเหมือนอะไร
โรยเหมือน
ผงช็อกโกแลต
เหมือนอะไรผงน้ำตาลเหรอ
ตามนั้นแหละ
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันนะคะว่ากล่อง ตรงนี้มีอะไรบ้าง ซึ่งมันจะเกี่ยวกับการทำขนมคุกกี้ทั้งหมดเลยนะคะ
มีผัดค่ะ
แล้วก็วัตถุดิบตัวเมย์ก็ซื้อมาพร้อมแล้วด้วยเนาะ เดี๋ยวจะให้น้องๆเขาบอกนะคะว่าส่วนผสมแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยในการทำคุกกี้มีอะไรบ้าง ซึ่งน้องๆเนี่ยไม่เคยทำมาก่อนเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้นะ mission ทำคุกกี้จะสำเร็จไหมนะคะไหนก่อน
พี่เมย์สีอะไรอ่ะ ทำไม
เอาไหนก่อน
อันนี้ที่ปั่นค่ะ
อันนี้
อันนี้ เดี๋ยว อันนี้คืออะไรนะคะน้องตอง
ที่ปั่นค่ะ
เอาไว้ปั่นอะไรนะคะ
เอาไว้ปั่น
ส่วนผสมใช่ไหม
ค่ะ
ไหนเราลองแกะกล่องข้างในดูซิมีอะไร มันเป็นหน้าตายังไงไอ้ที่ปั่น
อะไรมันใส่ลายแบบ
ไหนดูซิมีอะไรบ้าง
พี่เมย์รับไปเลยค่ะ
ไหนมีอะไรบ้างดูซินี่ตั้งตรงนี้ นี่ เคยเห็นมาก่อนไหมว่าที่ปั่นมันใช้ยังไง
ไม่
เคยเห็นใน TikTok
ผมเคย
เคยนะ อันนี้ก็จะเป็น
เราเคยใน TikTok
อันนี้นะจะเป็นเขาเรียกว่าไม้สำหรับปั่น ซึ่งเขาจะต้อง ติดเข้าไปกับเครื่อง ซึ่งเครื่องเนี่ย
แล้วเขาก็กดแล้วมัน้ก็ปั่น
คือตัวนี น้องพลอยถืออย่างนี้ ซึ่งเครื่องนะคะจะเป็นเครื่องอันนี้ เวลาเขาจะปั่นเนี่ยเขาก็เอาอันนี้มาใส่เข้าไปมันจะมีทั้งหมดนี่นะเห็นไหมมันจะมีทั้งหมด2รูให้เราใส่เข้าไปอันนี้ก็จะมี2อัน หัวตัวนี้จะใช้ปั่นของเหลว หัวตัวนี้ก็จะใช้ปั่นอะไรที่มันเหนียวขึ้นแต่เราจะใช้ถ้าคุกกี้เราจะใช้หัวแบบนี้
ใช่
โอเคอ่ะเราจะใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ
ค่ะ
เข้าไปแบบนี้
อะไรมันจะแน่น
นี่อ่ะน้องตองลองใส่สิให้มันตรงกัน ได้ไหมซี่ให้ซี่มันอยู่เข้ากัน เห็นซี่มันไหม
ให้อันนี้มัน
ซี่
ไปตรงนี้
ได้ไหมอ๋อตรงแล้วนี่ตึ๊ก ทีนี้เราจะลองเสียบปลั๊กไหม
ลองเสียบปลั๊กดิ
เสียบ
ว่ามันทำงานยังไง
อ๋อ
ดูซิ ทีนี้เวลาเด็กๆไปเรียนในวิชาคหกรรมเขาเรียกคหกรรมอยู่ไหม
ไม่งาน
อะไรนะเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าวิชาอะไร
วิชาการงานอาชีพ
จะได้รู้วิธีใช้อ่ะน้องพลอยเสียบปลั๊ก
อ๋อ
ใช้ กด
แหมแหมแหม
อ่ะพอเสียบปลั๊กปุ๊บอย่าเพิ่ง <laughs> พอเสียบปลั๊กปุ๊บอ่ะ
อ่า
สวิตช์มันจะอยู่ตรงนี้อ่ะลองสิ
อ่ะ
โอ้
<laughs> มันก็ต้องทำอย่างนี้เดี๋ยวพี่เมย์ทำให้ดู
ปู
นี่ มันจะเริ่มตั้งแต่เบอร์1เบอร์2เบอร์3ไปเรื่อยๆ
น้องขอปั่น ขอปั่น
โอเคน้องตองลองไหม
ค่ะ
ลองยืนขึ้นสิจะได้ถนัดอ่ะจับเลยแล้วก็เอาขึ้น ดันขึ้น ใช่ น้องพลอยลองไหม เดี๋ยวเราจะได้ไปทำ
ตอนทำอ่ะหนูอยากปั่น
อยากปั่นเหรออ่ะโอเค น้องตองเป็นคนปั่น
ไปไปไป อืม
โอเค
หนูอยากใส่ส่วนผสม
อ่ะถอดปลั๊กออก
อัน
ไหนดูซิต่อไปมีอะไรอีก
เป็น
อันนี้คืออะไร
เครื่องชั่งน้ำหนัก
อ๋อเครื่องชั่งน้ำหนักไหนให้น้องเห็นดูซิมันเป็นหน้าตายังไง
เป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ
มันก็แกะง่าย
อันนี้เอาไว้
เขามีฐานให้ดูสิ
ไม่ได้เล่น
นี่หน้าตา
อ๋อ
เครื่องอะไรนะมันเรียกว่าเครื่องอะไรนะ
เห็นขยับมาใส่ถุง
เครื่องสั่ง
เครื่องชั่ง
ที่สั่ง
เครื่องชั่ง ส่วนผสม มัน
และ
ก็จะเราจะต้องใส่ถ่านก่อนตรงนี้
เอาไหม
แล้วเราก็ค่อยเปิดเครื่องใช้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าตอนที่เราทำเนี่ยมันใช้ยังไงเพราะว่า
มันเละเทะไหม
มันใช่มันจะต้องใส่พวกแป้งพวกน้ำตาลเป็นจำนวนกรัมเข้าไปเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะต่อไป
ต่อไปเป็นไม้นี้ค่ะ
ไม้อะไรคะแกะออกมาให้พี่เมย์ดูหน่อย
อุ้ยอ่อนมาก ค่ะ อุ้ยอ่อนมากเลยพี่
เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้คน
คนถูกต้อง ต่อไปอ่ะอันนี้พี่เมย์ถือให้น้องนาเดียอันนี้คืออะไร
ถุงมือ
ถุงมือเอาไว้ทำอะไรตอนไหนน้องนาเดีย
อันนี้สีล่าสุดตอนเรียนอยู่ไหม อุ้ยพี่เมย์อ่อนมากเลยอ่ะ
ทำไมมันไม่เกิดหรอคะเนี่ย
มันเอาไว้ทำอะไรอ่ะปาดครีมเนี่ย
เอ๊ะ อ้าวปาดครีมตอนนี้ ปูด
ปูดปูด
สมมติตอนมันร้อนก็เอาออกมา เดี๋ยวเอามือเข้าไปในเตา
ใช่เวลาที่แบบว่าเราเอาคุกกี้เข้าเตาใช่ไหมคะเวลาที่ถ่านมันร้อนเนี่ยเราก็ใช้อันเนี้ยจับมันออกมาจากเตามือเราจะได้ไม่พอง
อันนี้ใส่
แต่มือเราจะร้อน
นะคะ
เอาอะไร
อ่ะต่อไป อันนี้คืออะไรไหนแกะซิ
มันคืออะไร ผมก็สงสัย บ้านผมเรียกว่า
อ๋อ
แกะได้ไหมคะ
เรามีไหมเหมือนจะมี
บ้านผมเรียกว่า
อืม
กาละมัง
อืม
เราเรียกว่าอะไร
บ้านผมเรียกว่ากะละมังเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะ
กะละมัง มันก็คือ ถูกแล้วกะละมังหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า เขาเรียกว่าชามไว้สำหรับผสมส่วนผสมลงไปในนี้
พี่ เมย์
เราใส่
พี่เมย์
ประมาณเท่าไหร่ได้ไหม
เราก็จะใส่ตามสูตร
พี่เมย์
ซึ่งเราจะมีสูตรในการทำคุกกี้นะคะ
พี่เมย์ครับ
NR คืออะไรให้ลุงเหน่งบอก
อ๋อแม่พิมพ์
แม่พิมพ์คุกกี้
แม่พี่
หนูแกะได้ไหมคะ
แม่พิมพ์คุกกี้
อืมไหนดูดิ
ก็ดีอ่ะ
พี่มีคะหนูแกะ
อ๋อนี่
เอ้า หนูก็คิดว่าคุกกี้เป็นวงกลม
นี่มันมีเป็น ดาวก็มีนะ
อืม
แป๊บนึงนะ เริ่มตั้งแต่ HSR ก่อนค่ะ มันคืออะไร SR เนี่ย
บ่จักครับ ยัง
ให้ทายมันคืออะไร
ซ้อน
ทำไมซอสต้องมีรู
บ่ดู
มันก็คือที่แยกไข่แดงไข่ขาว
อ๋อเป็นทางแยก
อ๋อ ไหนดูดิ
เราก็จะตอกไข่ลงไปไข่ขาวมันก็จะลงมาข้างล่าง
อันนี้มันคืออีหยัง
อืม
คนไหนได้อุปกรณ์อันไหนเดี๋ยวต้องทำหน้าที่นั้นนะคะในการทำคุกกี้
อ่ะ SR
คนไหนได้อุปกรณ์ไหนเหรอหนูจับนะ
ต่อไปน้องนาเดีย น้องนาเดียได้อะไร
ที่ตีไข่หรือเปล่า
ใช่ที่ตีไข่ แล้วก็น้องตอง
มันน่าจะ
นี่หันไปพูดกับลุงเหน่ง มันคืออะไร
มัน คืออะไรไม่รู้อ่ะ
มันคือที่ร่อนแป้ง
อ๋อ
นี่อันนี้ไง ทำไมเราถึงต้องร่อนแป้งเพราะว่าบางทีเนี่ยแป้งอ่ะ
เผื่อ มันก็จะมีอันแข็งๆบ้าง
ใช่บางทีมันก็จะจับกันเป็นก้อน
เป็นก้อนเล็กก้อนใหญ่
ใช่เราก็เลยต้องเทมันลงไป
แล้วก็
ตึ๊ดๆลงไปในส่วนชามผสม
มาดูดิ
ไหนดูซิของน้องพลอยคืออะไรคะ
น่าจะเป็น
พี่เมย์หนูชอบอันนี้มากเลยนะแม่
ช้อนที่เอาแบบไปตัก ผสม
ใช่ มันก็คือเขาเรียกว่าช้อนตวง ช้อนตวงเนี่ยเขาก็จะมีบอกตรงนี้นะคะ
เอาไปแล้ว
ว่า 1ช้อนโต๊ะ1ช้อนชาอะไรพวกนี้
เยอะไหม ไม่มากเลยนะ
นี่อันนี้มันก็จะเป็นพวกครึ่งช้อนชา5มิลลิลิตรอะไรประมาณนี้ตามสูตร
อันนี้เล็กสุดเลย
ยังไม่ครบนะถ้าขาดตัวนี้ ไหนทุกคนลองแกะอันนี้สิ
เปิดแต่
กินไม่จะอร่อยอ่ะ
โอ้ตู้อบ
แล้วเราโอบกิ้ว
อื ม
ถ้าเราไม่มีเราก็ทำไม่ได้
ใช่ คุกกี้ของเราก็จะไม่สุกนั่นเอง
ไปถามนี้แล้วกัน หรือเปล่า
เอาคุกกี้ไว้ถาดไหนเวลาอบ
ทานนี้ทานนี้
ตอน
ถาดไหน
ทานนี้ทานนี้
นี้ เดี๋ยวเดาแล้ว
<laughs> พลอยถาดไหน จริงๆแล้วเวลาเราอบเนี่ยเราจะใช้ถาดนี้เพราะว่าเราจะเอากระดาษที่เขาทนไฟ เอาคุกกี้วางไว้ในกระดาษไขแล้วก็เอาอันนี้เข้าเตาอบเสร็จปุ๊บพอมันสุกปุ๊บเราก็ใช้ถุงมืออันนี้เนี่ยหยิบเขาออกมาเสร็จปุ๊บเราก็ เอาคุกกี้ที่เราอบสุกแล้วเนี่ยเอาไว้บนตะแกรงได้อีกทีนึง
แสดงว่าหนูเดาถูก
เป็นส่วนผสมที่จะทำคุกกี้ก็จะมีตัวนี้คือแป้งสำหรับทำคุกกี้ที่น้องตองบอกว่าเราต้องร่อนแป้งก่อนใช่ไหม
แป้ง ใช่ค่ะ
สองคือ ผงฟูเพื่อให้เนื้อคุกกี้มันมีความฟูขึ้นมาหน่อย ต่อไปก็คือ
ไข่ไก่
ไข่ไก่ แล้วก็
ไข่ไก่มา
กลิ่นวานิลาที่เราเวลาเรากินแล้วมันรู้สึกหอมมันก็มาจากตัวนี้เนี่ยแหละ
ไข่ไก่มากเลย
แล้วก็เบกกิ้งโซดา แล้วก็
น้ำเตย
น้ำตาลทรายแดงนะคะแล้วก็เราจะมีในครัวคือน้ำตาลทรายขาว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเนยสดซึ่งพี่เมย์แช่ไว้ในตู้เย็นก็จะครบแล้วค่ะ นี่
ครบแล้วได้ทำคุกกี้ดินให้คุกกี้
เดี๋ยวเราพี่มุกอาบน้ำเสร็จก่อนเนาะแล้วเราค่อยไปทำกัน
แล้ว ค่ะ
ข้าวเที่ยงนะครับเดี๋ยวเรามากินข้าวเที่ยงกัน ข้าวเที่ยงก็มีเป็นก๋วยเตี๋ยว ของ SR ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่เที่ยงหรือว่าตอนเช้ารวมๆกัน อุ้ยอ๋อมีของมาส่ง SR สูงกว่าตัวพี่อีก นี่2 เมตร ดูว่าจะครับว่า ไอ้ม้วนยาวๆเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมคุณเมย์สั่งมา
มันคืออะไร
เป็นของที่
ยาวมาก
ภูมิใจนำเสนอ มากๆเขาบอกว่าขนาดเมตร50คูณ2เมตร1ชิ้นแล้วก็2เมตรคูณ2เมตร2ชิ้นอันนี้ซื้อมาทั้งหมดประมาณ 4,000 กว่าบาท เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ
มันคืออะไร
มันคืออะไร
มันกินยังไงยังไง
น้องหมานอนสบายมาก
เอาของมาขอแกะ
เดี๋ยวต้องหามีด เมย์โมเราได้ช่างตัดผมคนใหม่แล้ว นี่เป็น barber ครับ
บาร์บี้
แบบ เป็นร้าน
หาเฮาเหรอ พลอย
ไม่มีเขาไม่มีเขาเขามีแต่หาง
ตัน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  นี่ครับผม
ผ้าม่าน
ผ้าม่านไม่ใช่ผ้าเลย เป็น
ไม้ม่าน
ไม่บ้านไอ้ไทยคืออะไรไอ้
ไม้ม่าน
ไม้ม่าน
น้องตองไอ้ไทยคืออะไร มู่อะไรมู่อะไร
ฮะ
มู่
มู่ไม้
มู่หลาน
อะไรนะ
มู่หลาน
อ่ะน้องพลอยมู่อะไร
งูหลำ
มู่หลำ
งูเหลือม งูเหลือม
นี่เด็กๆทายถูกไหมอ่ะ
กลิ่นหอม อันนี้คือสั่งทำ เพราะว่าทำใหม่เลยแล้วก็
เอาไปกิน
รู้สึกเหมือนว่ายังมีกลิ่นนะ
มันคืออะไร
เป็นเหมือนกลิ่นไม้เป็นมูลี่เขาเรียกว่ามูลี่ครับ
เฉลยแล้วเรียกว่าอะไรนะน้องตอง
ฮะ
เรียกลุงเหน่งพูดว่าอะไรนะเรียกว่าอะไร
หมู
มู่อะไรนะ
ฮะ
ถามลุงเหน่งหน่อยสิมันคืออะไรนะคะ
มันคืออะไรนะคะ
มันคือมูลี่ค่ะ
มันคืออะไรนะน้องตอง
มันคือ
มูอะไร
มูลี่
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 ใช่
มูลี่
มูลี่ครับ
มูลี่ครับ
ยูริ
มันดูมีอันขาวๆนั่นเยอะมากเลย
เป็นมูลี่
ใช่
เขาล็อกไว้
ถ้าเปิดออกมามันจะ
น้องพอน้องเอามีแบบไปค่ะ อ่ะ
เป็นไรเท้า
ตรงนี้อาจจะต้องได้ ปิด มันสูงไปไหม
ต้องนู่นอ่ะข้างบนหน้าต่าง
ก็จะประมาณ
พอดีเลย
ใช่ตัวนี้พอดี
ตัวนี้พอดีแล้วก็ตัวนั้นกับตัวนี้
เออ
ส่วนตัวนี้ก็
เดี๋ยวสั่งใหม่ก็ได้
ค่อยสั่งใหม่เพิ่มอีกหนึ่งอัน ก็เดี๋ยวติดปุ๊บแล้วก็ยึดข้างบนตรงนี้ ประมาณนี้ ก็จะบังตา น้องตองเมื่อวานชอบไหมครับไปเที่ยว
ชอบค่ะ
สนุกไหม
สนุกค่ะ
อะไรสนุกที่สุด
เราเมื่อวานเราไปทำอะไรบ้าง
เมื่อวานเราทำอะไรบ้าง
ชอบอะไรที่สุดเหรอชอบเล่นน้ำ
อ๋อชอบเล่นน้ำเมื่อวานนี้คือน้องตองนะ คือถ้าไม่บอกให้กลับก็ไม่กลับนะ
ใช่
แล้วก็คือแต่ว่าคือมันร้อนไง เราก็กลัวว่าน้องกลับมาก็จะ แบบว่า
ป่วย
ป่วยไม่สบายสรุปว่าวันนี้ ไปอีกไหม
ไป
ไป คือคิดว่าวันนี้เมื่อวานเล่นแบบว่าเต็มที่ใช่ไหมวันนี้น่าจะสลบสรุปว่าวันนี้ยังไปได้อีกไหม
ไปได้อีกค่ะ
โอ้โห น้องพลอยไปได้อีกไหม
ได้ค่ะ
โอ้โหได้ค่ะอย่างเร็วเลย เห็นเมื่อวานนี่บอกว่า SR ไปเรียกแล้ววางช้อนวางอะไรเลยเหรอ ดูในคลิป พลอยนี่แบบว่าวางลงกับพื้นแล้ววิ่งวิ่ง ทำท่าแบบเมื่อวานให้ดูหน่อยดิ เอ้ย กินไข่ก่อนลูกกินไข่ก่อนกินไข่ก่อน แม่พีบอกให้กินไข่ก่อนเพราะเดี๋ยวจะไม่มีแรง แต่ว่าอย่างว่าเด็ก ตรงโซนเนี้ยคือเราก็เพิ่งรู้นะว่าเมื่อวานมีที่ไปเที่ยวก็คือที่ จิมมี่ตรงนั้นน่ะ
จิมมี่รีสอร์ท
จิมมี่รีสอร์ทของวานอนนิวาสนะครับ ขับรถผ่านบ่อยอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นมีสระว่ายน้ำ ก็โอเค ให้เด็กๆเขามีพื้นที่เดี๋ยว เราทำส่วนตัวเราดีกว่าตรงหนองของเรา
แต่ว่าลุงหนิงยังไงถ้าจะไปว่ายน้ำ
ต้องหนิงพาไปว่ายน้ำหน่อย
โอเคเอาว่ายตรงนี้ก็ได้ว่ายน้ำเร็ว
ไอ้มันไม่พอนะคะ
ว่ายน้
มันต้องด้วยก็นี่ นี่มันน้ำส้มขี้มดเลยนะเนี่ย
ำส้มขี้มด น้ำส้มขี้มด โอ้ขี้มดทำไมมันเยอะจังเนี่ยขี้มดมันเยอะจัง
วันนั้นคิดยังไง เอ้ย
อ๋อแล้วมีวันนี้คือมี FC นะครับมา เยี่ยมเราเมื่อตอนเช้าก็ได้ทักทายกับผม
อืม
ได้เข้ามาคุย ก็บอกว่าตัวผมเนี่ยตัวเล็กกว่าในทีวีนะ ใน YouTube ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าในกล้องบางทีเนี่ยคือเพื่อที่จะเก็บภาพทั้งหมดอ่ะมันภาพมันจะบิดเบี้ยวนิดหน่อย <coughs> ทำให้ตัวเนี่ยอาจจะดูไม่เท่ากับตัวจริง หรือว่าไม่เหมือนตัวจริงนะครับพอเข้ามาเห็นตัวจริงเขาบอกว่าพี่เหน่งเนี่ยหน้าตาดีหล่อ นะ
พูดเองหรือเปล่า
<laughs> หล่อพี่เสือก็หน้าตาดีนะ แล้วเขาก็ PFC ก็บอกว่า คือ เห็นผมแล้วก็บอกว่าเนี่ยเหมือนรู้จักพี่เหน่งอะมานานแล้วล่ะ
อืม
ไม่แน่ใจว่าพี่เหน่งอะจะเข้าใจความรู้สึกนี้ไหม คือพี่นะรู้จักน้องแบบว่ามา 2-3 ปีแล้วคือเห็นในทีวี ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่าผูกพันเห็นทุกวันรู้ทุกวัน รู้สึกว่ารู้จักน้องมาก็ทักทายพี่เน่งพี่เสือแม่คำใสอะไรเงี้ยเหมือนสนิทกันมาก
อันนี้คืออะไร
แต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็คิดเหมือนกันนะว่าน้องน่ะจะรู้สึกว่ารู้ เหมือนไม่ได้รู้จักพี่ใช่ไหม พี่เพื่อนก็พูดประมาณนี้นะครับผมแต่ผมก็บอกว่าผมเข้าใจความรู้สึกเพราะว่าหลายๆคนที่เข้ามา
อุ้ยตองติดตรงเนี้ยเป็นยางยาง
หาผมในแต่ละวันเนี่ย FC เข้ามาไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่า YouTube ท่านอื่น ป้าสมรแม่คำใสพี่เสือ ก็คงเข้าใจ FC ว่า ได้ดูเราผ่านใน YouTube ทุกวันก็จะรู้สึกเหมือนกับว่ารู้จักกันมาก่อน ถึงแม้ว่าพวกเราจะเจอ FC ครั้งแรก ก็ตาม แต่ความรู้สึก มันเหมือนว่ามันมีเซนส์อะรู้ว่าคนเนี้ยคือรู้จักเราจริงๆบางคนก็พูดถึง เราไปเก็บเห็ดที่ฟินแลนด์หรือบางเหตุการณ์ในคลิปซึ่งเราตัวเราเองก็ลืมไปแล้วนะมีบางคนมาพูดนะมีบางซีนไงบางซีนที่เราก็ลืมจริงๆ
ไม่อยู่
แต่ทีเนี้ยพอคุณแม่ FC มาแล้วก็พูดเราก็เข้าใจเลยว่าเพื่อนเป็น FC เราแบบที่แท้จริง ที่แบบว่าดูเราแบบมานานแล้วก็ดูทุกเม็ดจริงๆไม่พลาดเลย ถามถึงน้องผมคุณแม่ผมแล้วก็
เช็ดมือ
คุณแม่ที่ฟินแลนด์หลายๆคนก็ทักทายเข้ามาก็รู้สึกดีใจนะครับ ผมก็จะบอก FC ตลอดว่าก็อยู่ได้เพราะ FC พี่ๆแม่ๆ ทั้งหลายนี่แหละนะครับผมที่ดูให้เราเป็นกำลังใจให้เราเราอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มี FC เหล่านี้นะครับถึงแม้ว่าจะเจอกันครั้งแรกแต่ผมก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกว่า มันมีความเอื้ออาทรให้กับผม นะครับ ต้องขอบคุณ FC ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้
อ้าวน้องตองผ่าตัดหมาเสร็จแล้วเหรอ
<laughs> ผ่าตัดน้องหมาไหน อ๋อเมื่อกี้ผ่าตัดน้องหมาเหรอ
ค่ะ
อืม
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
หยิบลองสีอันนี้ออก
ใครโทรมา
ไม่มี
ใคร
แรกเนี่ยอะไรเงี้ย
โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์หนู
ไม่อยากคุยเหรอ
อย่าคุยอย่าคุย พี่มุกโดนสุมหัวแล้ว
โดนสาวสุมหัว
กลายเป็นตุ๊กตาเนี่ย
โดนขยุ้มหัว
ดูหน้า
เธอทำท่าขยุ้มหัวพี่วุฒิหน่อยสิ
น้องพลอย ดูหน้าน้องพลอยแบบว่าฟินมาก มุกก็บอกว่า จะทำอะไรก็ทำไป
มาเดี๋ยวต้องมาขยุ้มอีกคน
ไปดูนะครับน้องเมย์ได้อะไรมานะครับ
ซื้อของสำหรับ ให้เด็กๆลองทำคุกกี้นะคะ
เมย์ เมื่อกี้เมย์บอกพี่ว่าเมย์จะไปซื้อน้ำมัน1 ขวดพี่ก็เลยไม่ได้ลงไปด้วย
ใช่ อ่ะ
สรุปว่าเมย์ได้อะไรเนี่ย
ได้เยอะเลย
เมื่อกี้น้องเมย์นะบอกว่าจะไปซื้อน้ำมัน1 ขวดนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่านี่อาจจะเป็นสไตล์ผู้หญิงก็ได้
ของในครัวบางอย่างมันหมดแล้วเราต้องเอามาเพิ่ม
อ๋อ โอเคเดี๋ยวไปช่วย
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ โอเคนี่คือน้ำมัน1 ขวดของน้องเมย์นะครับผมที่บอกว่าจะไปซื้อ สรุปว่าได้เยอะแยะเลย
ถึงน้ำแข็งละลาย เอ้าทำไมเปิดคลิปอ่ะ
อืม น้ำตอก ทำผมด้วย พี่ครับพี่พลอย ผมหอม